ตรงนี้จะมีรอยบุ๋มลงไปเราไม่กดที่ปุ่มกระดูกนะ ปุ่มกระดูกเราไม่กดนะคะเราจะกดที่กล้ามเนื้อ นะคะกดที่กล้ามเนื้อ นี่นะคะจุดที่หนึ่งนะใช้สันมือนะคะวางค่ะ วางโอบอุ้มเข้าไปตรงนี้ขออนุญาต วางปุ๊บ เวลาที่เรานั่งเราให้ได้องศาที่ลงไปให้ได้นะคะแล้วก็ กดยกก้นโน้มตัวนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็คลาย จุดที่หนึ่งนะคะ จุดที่สองเปิดประตูลมเหมือนราชสำนักเลย นะคะ เนี่ยลองกล้ามเนื้อตรงนี้นะดันขึ้นไปกดไป กดแล้วนับเท่าไหร่ตรงนี้
10
10ใช่ไหม10หรือ20
15
15นะคะนับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11
แต่ 15หนูมีหน่วงเน้นนิ่งด้วยนะมันก็ตีซะ20ถูกไหม
17
เออ
19 20
เออ
เห็นไหมพอ15ปุ๊บเราเริ่มถอยตัวลงมาแล้ว แล้วก็ปล่อย เป็น20
มันก็20นั่นแหละของพี่เขาก็สอน20แต่ของหนูเป็นลายหน่วงเน้นนิ่งแล้วก็นับไปถึง15ใช่ไหม
เป็น5แล้ว
มันก็เป็น5เหมือนกันไม่ได้แตกต่างเลย
ใช่ใช่ใช่
แล้วเราก็ไป แนวแขน3เส้นรวบ
ถ้าเป็นราชสำนักจะมีเส้นเดียว
มีเส้นไหนคะแนวนิ้วไหน
แนวอะไร กึ่งกลางใช่ไหมกลางข้อพับ ไปจนถึงสร้อยข้อมือ
สร้อยข้อมือ แต่คราวนี้เรารวบนวดรวบเลย
ใช้ฝ่ามือกด
ก็คือแทนที่จะใช้มือคู่
1 2 3 4 5
ประยุกต์เป็นใช้อุ้งมือแล้วเห็นไหม
9 10เห็นไหมนี่ประยุกต์แล้วนะ
อันนี้ใช้เฉลยศักดิ์แทนแล้ว
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ทำไมเราถึงต้องใช้มือประคองเพราะบางคนที่นวดใหม่ๆมือยังไม่แข็งแรงพอนะบางคนก็มือไม้สั่นอะไรสั่นแต่ถ้าเราใช้มือประคองมันจะลดการสั่นของร่างกายเราได้ เข้าใจนะคะ นวดจนถึงที่ไหนคะ โอ้โหตอบได้ดีมากค่ะ
ทฤษฎีแน่นค่ะ
แน่นมากเลยค่ะปฏิบัติหลวม
เยอะไปเราเลยไม่รู้จับอันไหนใส่อันไหน
เราแยกทีละอย่างนะคะเวลาเราเรียนนะ กี่รอบคะ อุ้ยเก่ง3รอบไปจริงๆเลย นี่แขนด้านไหนละ
ด้านนอก
แขนด้านนอก เราจะเริ่มต้นที่ หัวไหล่นะคะ เราพับแขนนี้นั่งตรงไหน หันหน้า
หันหน้าไปทางศีรษะ
ใช้มือ
มือที่ชิด
ที่ชิดคนไข้นะคะจำไว้ว่าเรานั่งกับคนไข้ตรงนี้ มือไหนที่ชิดคนไข้ เราใช้มือนั้น ควักไปที่ บ่า ดึงหนึ่ง ดึงสอง ดึงสาม แตะไว้สิคะ แตะไว้นะ แตะเบาๆนะไม่ใช่ไปกดของเขาไว้นะ บางคนชอบไปกดอย่างนี้ไว้ ไม่ใช่ แล้วแตะไว้เฉยๆเพื่อไม่ให้แขนเขาขยับ เอาใหม่ เริ่ม ดึง
หนึ่ง
ดึง
สอง
ดึง
สาม
บ่าคนเรากว้างแค่ไหนใช้ แบ่งให้ช่วงให้ได้ขนาดนั้น นะคะ พร้อมแล้วก็มาเปลี่ยนมือปุ๊บมาเป็นมือนี้ หยิบ กล้ามเนื้อนะคะหยิบยกโยงขึ้นมานับ
หนึ่ง สอง สาม
ขยับมือ
แบ่งตามกล้ามเนื้อเราจะดึงน่ะตามมัดกล้ามเนื้อตรงนี้ลงมาเหมือนกัน นะคะหยิบขึ้นมาหยิบกล้ามเนื้อขึ้นมานะคะเราไม่ได้ไปบีบเขานะเราไม่ได้ไปปิ้นนะเดี๋ยวมันจะเกิดภาวะการเจ็บของกล้ามเนื้อเราหยิบขึ้นหยิบกล้ามเนื้อแล้วยกขึ้นมา ถ้ากล้ามเนื้อเขาเป็นมัดแข็งๆอ่ะมันจะค่อยๆคลายตัวออกแล้วมันจะง่ายขึ้น นะคะต่อการนวด กี่ครั้งคะ
5 4
กี่รอบ
3
เก่งมากเลย
ได้แค่นี้แหละค่ะ ได้แค่สาม
มันที่ได้พออาจารย์ หยิบยกอะไรนะหยิบยกโยง
หยิบยกโยงเราเรียกว่าหยิบยกแล้วก็โยงขึ้น
โยง
หยิบกล้ามเนื้อให้ได้ก่อนแล้วก็ยกขึ้น นะคะ
ไม่ใช่หยิกนะ
ไม่ใช่หยิกนะคะหยิบ
ไม่ใช่หยิกนะหยิบไม่ใช่หยิกนะ
ยกขึ้น ดูหน้า
คราวนี้ แนว คราวนี้เรามาเป็นแนวแล้วนะคะเมื่อกี้เนี่ยมาเป็นแนวนะคะ นี่นะคะแนวนิ้วนางนะคะ แนวนิ้วนางนะกด คว่ำมือนะคะ นับ
1 2 3 4 5
พอ
1 2 3 4 5
นับ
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 1 2 3 4 5
ถึงไหนคะ
ถึงข้อมือ
ครูเก่งมากครูสุสอนได้ดีมากค่ะ นะคะ เป็นแนวนิ้วนางนะ เรา นวดไล่นะคะ ตั้งแต่ ข้อศอกนะคะใต้ข้อศอกลงมาเลยจนถึงสร้อยข้อมือ แล้วเราก็มาพลิกฝ่ามือ นิ้วก้อย สอดเข้าไปนิ้วโป้ง นิ้วก้อย สอดเข้าไปนิ้ว ก้อย เดินมือนะคะ เราจะเดินนิ้วมือเพื่อคลายข้อมือนะคะ เดิน1เดิน2เดิน3เดิน4เดิน5เดิน6เดิน7เดิน8เดิน9เดิน10อีกครั้งคะ
4 ครั้ง
3 ครั้ง
3 ครั้ง 3 รอบ
3 รอบ
กี่ครั้ง
10 ครั้ง 3 รอบ
เก่งมากค่ะ
10 ครั้ง 3 รอบ
คลายฝ่ามือนะคะคลายฝ่ามือ ตั้งศอก ตั้งศอกนะคะ เมื่อกี้เราหงายฝ่ามือเลยนะ นั่งศอก ครึ่งฝ่ามือ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ครั้ง
3 รอบ
ค่ะ
รอบเหมือน
แล้วก็
ดึงนิ้ว
ไม่ดึง
ครึ่งนวดนิ้ว
คลึงนะคะ เป็นแนวเส้นนะคะ แนวเส้นข้างนิ้วนะ เราไม่ได้มานวดข้างบนนะ เส้นมันจะอยู่ข้างนิ้วนะคะ จับประคองนะคะ จับประคองนะ จับประคองไว้แล้วก็คลึง นะคะคลึงจนถึงปลายนิ้ว นะคะ นิ้วก้อย คลึงนะคะ
คือน้ำจะรูดแหวนเขาออก
คลึงนะ ไม่ใช่ไปรูดทรัพย์สินเขานะคะคลึงนะ คลึงนะคะคลึง คลึงจนถึงปลายนิ้วนะ นี่นะคะ คลึงเสร็จแล้ว คลีบนะคะ เราใช้คลีบนะคะคลีบปลายนิ้ว กระตุก กระตุกเฉยๆดังไม่ดังช่างมัน
เหมือนฝ่าเท้าเลยเห็นไหมดึงไป แค่กระตุกดังไม่ดังไม่เป็นไร
แล้วก็ใช้อุ้งมือ นะคะคลึงคลาย คลึงคลายใช้ตรงข้างล่างเนี่ยคลึงข้างล่าง ใช้ข้างบนคลึงข้างบนคลึงคลาย คลึงคลาย อารมณ์คลึงคลาย จบ
อันนี้เป็นหลักเรียกความ